คลิปตัวอย่างการสอนลายมือ หลักสูตรมืออาชีพ โดยอาจารย์ Tanapong lugnakornpol
เรียนลายมือหลักสูตรมืออาชีพ เรียนพบกันและออนไลน์
อย่างมือนี้เรามาดูสองมือเนี่ยนะวาสนาคนนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยโอเคเหนื่อยแล้วแหละคนนี้วาสนาเกิดตำแหน่งลำบากแล้วเกิดมาตำแหน่งนี้มาหยุดตรงตำแหน่งกลางมือพอดีเสียเหนื่อยไปต่อไม่ได้แต่ว่าโชคดีมากๆเลยมีเส้นวาสนามาเสริมมาช่วยอยู่นะครับก็คือเลยไปต่อได้แต่ยังไงก็ยังเสียอยู่เนาะเพราะมีเส้นตำแหน่งเสียมือนี้วาสนาขาดตัวนี้ปุ๊บหนึ่งสมมติว่าคุณเป็นลูกจ้างเปลี่ยนงานมาสามที่1 2 3แต่ถ้าคุณขายของเองลงทุนเองอาชีพที่1ไม่ผ่านอาชีพที่2ไม่ผ่านอาชีพที่3พอไปได้เพราะว่ามีเส้นพุทธเส้นพุทธก็ยังไม่เด่นนะเส้นพุทธที่ดีมันต้องลากขึ้นไปทะลุนี่นะครับถึงจะดีกว่าแต่ตอนนี้หลักทรัพย์ก็เสียเห็นไหมครับมือนี้เหนื่อยแล้วแหละคำว่าเหนื่อยความหมายของผมคืออย่างนี้นะคือแบบทำมาหากินยากลำบากเหนื่อยเพราะว่าเส้นของความสำเร็จมีน้อยแล้วก็เนินมือไม่สมบูรณ์ฐานมือไม่สมบูรณ์เนินใต้นิ้วไม่อิ่ม และผิวแข็งและเส้นใจไปลงช่องเสียหายเนินเสาแคบเนี่ยไม่ได้มาตรฐานและที่สำคัญคือเป็นคนเสียหายเพราะอารมณ์ร้อนมือเขาเหมือนบางไม่ได้หนาเลยมากนะแต่เนินเนี้ยกับเบ่งมากแล้วก็สมองก็ตรงเส้นอาทิตย์ไม่เด่นเส้นพุธไม่เด่นวาสนาก็คือเรื่องของอาชีพการงานวาสนาที่เกิดจากเนินจันทร์อย่างเงี้ยถือว่าได้เปรียบนะแล้วคนนี้ได้เปรียบมากกว่าก็คือมันจะมีแยกออกเป็น3ลักษณะของเขาเหมือนต้นไม้เกิดมาแตกออกเป็น3กิ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่แบบทำมาหากินขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ขยายธุรกิจการงานได้อย่างเงี้ยนะครับมันเหมือนต้นไม้มันเจริญงอกงามตำแหน่งเขาเกิดก็คืออยู่ตำแหน่งประมาณอ่อนโยนคนที่มีเส้นวาสนาแบบนี้ได้เปรียบมากๆเลยก็คือนั่นประสบผลสำเร็จในอาชีพการงานธุรกิจการงานใหญ่โตขยายได้บางคนบอกว่าไม่ได้ทำธุรกิจเพราะว่าไม่มีเส้นพุทธหรือเส้นพุทธไม่เด่นถ้าเป็นรับจ้างเป็นลูกจ้างราชการเป็นทหารตำรวจอะไรแล้วแต่นะครับคือก็จะขึ้นสู่ตำแหน่งได้เด่นเรื่องงานเป็นคนทำมาหากินเก่งในเรื่องอาชีพการงานวาสนาเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าอยู่เนินเสาเนินร้อนรนเนี่ยคือคนนี้มันเป็นคนร้อนรนที่อยากได้อยากมีอยากเป็นอ่ะอย่างเมื่อนี้เส้นวาสนามาถึงตัวนี้มันขาดตรงเส้นสมองพอดีก็คืออายุ30ถ้านับอายุนะคนนี้วาสนาขาดและเส้นสมองพิฆาตด้วยอันนี้แสดงว่าขาดเพราะว่าอาชีพการงานหยุดไปเพราะว่าวาสนาก็คือจากเนินวิปริตไปทำอาชีพที่มันแบบแปลกๆอาชีพที่มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาแล้วอยากรวยเร็วเห็นไหมสมองพิฆาตก็เลยผิดพลาดเสียหายไปแล้วไปต่อได้ไหมมันอาจจะมีเส้นอื่นๆเส้นวาสนาตัวนี้ก็มาช่วยนิดนึงวาสนาเกิดใหม่ก็มีแต่ข้อดีของมือนี้คือเขามีเส้นอาทิตย์เด่นก็มาช่วยได้นะความรวยความสำเร็จบางอย่างก็มาจากโชคลาภแนวไปไปมาๆแนวนี้ก็เป็นนักพนันเหมือนกันเป็นแนวแบบอยากได้อะไรที่แบบรวยง่ายๆอ่ะรวยเร็วๆอ่ะมือซ้ายคือบุญเก่ากรรมเก่าที่มันเป็นมา ส่วนมือขวาในการปฏิบัติการจัดการการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองนะครับเรื่องปัจจุบันอันนี้วาสนามาจากเนินครอบครัวมาจากเนินหลักทรัพย์เอาทรัพย์สินที่มีที่ดินไปค้ำประกันลงทุนสำเร็จได้เนาะเส้นอาทิตย์สวยด้วยนะครับคนนี้คือถ้าเราดูเส้นวาสนาอย่างสองมือน่ะมือนี้เสียแล้วมือนี้เสียจริงๆนะอาทิตย์ไม่มีพุธไม่มีเนินในมือก็เสียแล้วเนินดุดันก็ฝ่อเนินดุดันเนี่ยจริงๆมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียคำว่าดุดันเนี่ยมันได้ใช้ในทางบวกก็คือเป็นคนมีพลังเป็นคนขับเคลื่อนตัวเองได้อย่างเนี้ยเป็นคนมีพลังเป็นคนขับเคลื่อนตัวเองได้ดีแต่คนนี้มือฝ่อและมือบางและเส้นวาสนาขาดก็คือไปต่อไม่ได้ไม่มีทั้งกำลังกายและกำลังใจ